แม่นจ้ะ
อ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำข้อสอบกันนะคะครูฝ้ายจะให้นักเรียนกากบาทนะคะ ข้อหนึ่งหรือข้อหนึ่งถึงข้อสี่ครูฝ้ายจะบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุด ให้นักเรียนกากบาททับหมายเลขที่นักเรียนคิดว่าถูกที่สุด หมายเลขคืออะไร หมายเลขคือนี่หนึ่งสองสามหรือสี่เลือกข้อใดข้อหนึ่งเข้าใจปะเลือกข้อไหนข้อหนึ่งห้ามกาทุกข้อนะคะ ให้กาเพียงหนึ่งข้ออ่ะไผ่ใครเสร็จแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องหนูก็ดูของตัวเองว่าถูกไหมมาคิดถ้าไม่ถูกหนูก็ลบและแก้ใหม่นะคะ พร้อมนะคะ พร้อมข้อหนึ่งโจอี้บอกว่า hello my name Joey นะคะ สวัสดีฉันชื่อโจอี้จุดๆ hello I am Betty นะคะ สวัสดีฉันชื่อเบ็ตตี้เป็นการถามชื่อต้องหาคำว่า what's your name what your name ขึ้นต้นด้วย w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 hat your name ข้อไหนกากบาทค่ะหนึ่งถึงสี่หา w w ขึ้นต้น w w what your name
ครูว่าครับกากบาทเลขใช่ไหมครับ
อ่ากากบาทเลขหนึ่งสองสามหรือสี่อ่ะเข้าใจปะให้กากบาททับตัวเลขอ่ะหนูจะเอาสมมติเอาสี่หนูก็กากบาทเลขสี่เอาเลขอะไรหนูก็กากบาทเอาข้อละเอาหนึ่งอันอ่ะ เอาที่ถูกที่สุดอะค่ะ เดี๋ยวนักเรียนทำเสร็จครบสามสิบข้อ เดี๋ยวก็นักเรียนก็ส่งเข้าไลน์ส่วนตัวครูฝ้ายนะคะครูฝ้ายจะ save ไว้เพื่อบวกสามสิบคะแนนให้นักเรียนนะคะอ่ะเดี๋ยวเพิ่งนะฟังก่อนไผ่ดูของตัวเองนะถูกไหม w w what's your name เป็นการถามว่าคุณชื่ออะไรนะคะสองทอมบอกว่า how are you สบายดีไหมอ่ะเจมก็ต้องบอก I'm fine ทีนี้ fine F ฝึกมันมีสองข้อใช่ไหมมีข้อสองกับข้อสามเราก็ต้องเทียบคำละฝึฝึ fine ฟึฟึ I n ตัวที่สามออกเสียง n n fine fine แปลว่า สบายดี ตัวที่สามจะเป็นเสียง n n นะคะ ดูดีๆ n n นะคะ ตัวที่สามดูนะคะ ระหว่างสองหรือสามนะคะ ไม่ต้องพูดออกมานะ ดูแล้วกากบาทของตัวเองนะคะ f I n fine I'm fine กาเลยนะคะ ข้อสองกาหรือยัง ข้อสาม hi มาร์คมาร์คกับเมย์คุยกัน มาร์คบอกว่า hi I'm Mark สวัสดี ฉันชื่อมาร์ค เมย์บอก hi hi I'm May สวัสดี ฉันชื่อเมย์ Nice to meet you too เป็นการเทียบคำนักเรียน นักเรียนเห็นคำที่ครูฝ้ายคลุมสีดำไหม มันจะต้องบอกว่าข้างบนต้องบอก nice to meet you ข้างล่างก็บอก nice to meet you too เทียบคำค่ะ เทียบคำอันไหนเหมือนที่ครูฝ้ายคลุมสีดำข้อนั้นแหละถูก เทียบคำอ่ะ รู้จักเทียบคำไหมเคยสอนแล้วตอนป สองอ่ะ เทียบคำดูว่ามันเหมือนอันล่างกับอันบนต้องเหมือนกันอ่ะเขาเรียกว่าการเทียบคำนะคะอ่ะลองเทียบคำซิ ลองเทียบคำนะคะ อ่ะ เทียบคำมันจะมีข้อหนึ่งเนาะธันวาว่าไหมที่มันมีข้อหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะใช่ไหมธันวา ไม่ต้องบอกเพื่อนนะ อ่ะ ต่อไปข้อสี่ Where are you from ธงประเทศนี้คือธงอะไรที่มีกำแพงอยู่ก็คือธงประเทศ สเปน เซเซเพเพสเปน ข้อไหน ดูตัวหลังอันที่หนึ่งไหม อันที่สอง อันที่สามหรืออันที่สี่เซเพสเปนนะคะ ให้กากบาทตรงหมายเลขหนึ่งถึงสี่นักเรียนเลือกข้อไหนนักเรียนก็กาค่ะ เซเพสเปนนะคะ ประเทศสเปน ฉันมาจากประเทศสเปน ข้อต่อไปข้อห้าง่ายมากประเทศไทยแลนด์ใช่ไหมคะ
เสร็จ แล้ว
Where are you from คุณมาจากประเทศไหนข้อห้า Thailand ขึ้นต้นด้วยเธอ ลงท้ายด้วย the นะคะ Thailand เอาไหนขึ้นต้นด้วยเธอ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  Thailand ลงท้ายด้วย the the ลงท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว the the นะคะ Thailand ข้อหกนะคะ Are you from China คุณมาจากประเทศจีนไหมดูธงที่มีดาวครูฝ้ายบอกแล้ว ประเทศจีน China ก็คือธงจะมีรูปดาวล้อมรอบแบบนี้นะคะ ก็คือเขาถ้าเขาบอกว่าใช่เราตอบ yes I am มีอยู่สองข้อที่เป็น yes ใช่ไหม ตัวที่สองจะเป็นตัว I อ่ะ รู้จักตัว I ไหม ลองดูซิ yes I am I คือข้อไหนที่ข้อไหนมีตัว I อยู่ในอยู่ในประโยคครูฝ้ายใบ้แล้วเนี่ย ใครเสร็จหกข้อแล้วกดเลขหกให้ครูฝ้ายสิครูฝ้ายจะนับดูมีเจ็ดคนหกให้กดเลขหกค่ะเจ็ดคนนี้ถ้าเสร็จแล้ว กดหมายเลขหก
พิมพ์ไม่ได้ค่ะ
อ่าหนึ่งคนละ กดหนึ่งคนละสองคนสามคนสี่คนห้าคนหกคนครบค่ะ ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ ข้อเจ็ด What the time please เวลานี้เวลากี่โมงดูเข็มสั้นก่อน เข็มสั้น four ใช่ไหมเข็มยาว o'clock รวมกันเป็นว่า four o'clock หา F ฝึ four ดิ ดูตรงไหนว่า F ฝึ four ดูตรงนี้ค่ะ ดูคำที่สองค่ะ F ฝึ four คือหมายเลขอะไร F กับตัว T ต่างกันนะ F จะมีหัวโค้งอยู่ข้างบนใช่ปะดูดีนะ F four อยู่ข้อไหนนะคะ
อืม
ต่อไป four o'clock ไปแล้วนะ ต่อไปภาพนี้ตื่นนอน get up get up ขึ้นต้นด้วยเกอะทุกข้อขึ้นต้นด้วยเกอะหมดเลย แต่ลงท้ายต้อง up up p p ตัวสุดท้ายเป็นตัว p get up แปลว่าตื่นนอนอ่าเทียบคำนะคะ ขึ้นต้นเหมือนกันหมดเลยทุกข้อ แต่ลงท้ายไม่เหมือนกัน เพราะว่าลงท้าย get up จะเป็น p p นะคะ get up นะคะ ต่อไปอันนี้คือ go to school เกอะเกอะมันมีเกอะเกอะสองข้อใช่ไหม go to school ขึ้นต้นด้วยเกอะลงท้ายด้วยเลอะเลอะนะคะ school school นะคะ go to school ตัวสุดท้ายจะเป็นเลอะเลอะเลือกเลยข้อสามหรือข้อสี่เลอะเลอะ school go to school ขึ้นต้นด้วยเกอะลงท้ายท้ายสุดก็คือเลอะเลอะนะคะ go to school นะคะกากบาทเอาข้อใดข้อหนึ่งนะ อย่ากาสองข้อนะ อย่าโลภนะครูฝ้ายให้เอาข้อเดียวนะจ๊ะ ข้อต่อไปข้อสิบนะคะ What time do you go to bed? คุณเข้านอนกี่โมงอ่ะเข็มเข็มสั้นชี้ที่เลขเก้าเข็มยาวชี้ชี้ที่เลขสิบสองก็คือ nine นะคะ ฝรั่งเขาไม่เรียกว่าสามทุ่มเขาจะเรียก nine o'clock นะคะ nine o'clock หาคำว่าเนอะเนอะดิ n เนอะ nine อ่ะเนอะเนอะ nine o'clock เนอะเนอะ nine o'clock อยู่ข้อไหนดูตัวเนี้ยที่ครูฝ้ายคุมสีดำดูตัวหลังๆรองสุดท้ายอ่ะ nine o'clock เนอะเนอะ nine o'clock มันเขียนเหมือนกันหมดนักเรียนนะคะ ดูตัวรองสุดท้ายเนอะเนอะ nine o'clock อันนี้สอนไปแล้วข้อ สิบเอ็ด นะคะ ภาพนี้ก็คือนะคะ What's the weather นะคะ What's the weather like today? ฝนตก It's rainy. It's rainy เลอะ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  rainy ตัวไหนขึ้นต้นด้วยเลอะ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 ดูตัวหน้านะ ดูตัวหน้าสุดข้างข้างหน้ามันเขียนว่า it เหมือนกัน แต่นักเรียนต้องดูอักษรตัวหน้า เลอะเลอะ rainy เลอะเลอะ rainy ข้อไหนคะอ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สิบสอง อันนี้ง่ายมากลิ้นห้อยเลย it hot ใช่ปะ it hot ก็ต้องเฮอะเฮอะ hot หาเหอะเหอะดิ หา phonics เหอะเหอะ hot ว่าว่าว่าตัวอักษรเหอะเหอะมันคือตัวอักษรอะไร Is hot นะคะ is hot นะคะ กาเลยนะคะ อย่ากามั่วนะ คิดตามนะเหอะเหอะ hot นะคะ หาหาตัวอักษรตัวหน้า ข้อ สิบสาม โทนี่บอก What the weather like in January? อากาศในเดือนมกราคมเป็นอย่างไร อากาศในเดือนมกราคมมันก็ยังอยู่ช่วงธันวามกรากุมภา มันก็จะเป็นช่วงที่เป็นไงคะ cold เค o d ตัวแรกเค ตัวที่สองตัวสุดท้าย d หาคำว่า cold ดิสองหรือสามน่าจะเป็น cold ที่แปลว่าเย็นจัดอะเคตัวสุดท้าย d d ตัวสุดท้าย d นะ cold แปลว่าเย็นจัด สิบสี่ เจมกับปีเตอร์คุยกัน when summer when summer summer คือฤดูร้อน ฤดูร้อนคือเดือนอะไร อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ when summer อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครถึงข้อสิบสามแล้วกดหมายเลขสิบสามตอนนี้ถึงข้อสิบสามแล้วใครเสร็จแล้วถึงข้อสิบสามกดหมายเลขสิบสามให้หน่อย อ่ะมา อ่ะโอเค summer ก็จะมีเดือน โอ้ตัว J เยอะมากเลยตัว summer June July August เจอเจออ้อเจอเจออะนะคะ เจอเจออะดูตัวหน้า เจอเจออะไหมข้อหนึ่งอะหรือข้อสองเจอเจออะไหมเจอคือตัวอะไรอะคิดเองนะคะสามตัวเจอไหมตัวอะไรที่คือตัวอะไรที่ออกเสียงเจอเจออะเจอเจออะอะนะคะมีข้อเดียวดูตัวแรกนะคะ เจอเจอไหมเจอเจออะนะคะ June July August นะคะ ก็คือ summer นะคะอ่าต่อไป ประเทศไทยนะคะ In Thailand it hot in April ในประเทศไทยจะอากาศร้อนในเดือนเมษายน hot เฮเฮ hot คือข้อไหนเฮเฮ hot มีข้อเดียวนะคะ กากบาทเลยค่ะเฮเฮ hot ขึ้นต้นด้วยเฮเฮนะคะ ข้อเดียวนะคะ ต่อไป What's the weather like today นะคะ อากาศวันนี้เป็นอย่างไร ภาพนี้เป็นไง windy ลมแรง เวเวข้อมีข้อเดียวที่ออกเสียงเวเว windy เวเว windy มีข้อเดียวที่ขึ้นต้นด้วยเวเวนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ อ่า What are the four seasons ในต่างประเทศมีสี่ฤดูกาลจำได้ไหม ฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วง อ่ะ summer เดี๋ยวฟังนะ ฤดูร้อนคือ summer ฤดูหนาวคือ winter ฤดูร้อนก็คือ อ่า ฤดูหนาว summer ฤดูร้อน เอ่อ ฤดูหนาว winter ฤดูร้อน summer ฤดูใบไม้ผลิ spring ฤดูใบไม้ร่วง autumn นักเรียนดูนะคะ จะมีสี่ฤดูกาลครูฝ้ายให้เลือกตัวเลือกนะคะ ระหว่างข้อข้อข้อหนึ่งนะคะ summer autumn annual winter ใช่ไหม สอง spring summer autumn winter ใช่ไหม สาม rainy summer spring winter ใช่ไหม สี่ hot warm cool cold หนูคิดว่าอันไหน อันไหนที่ครูฝ้ายพูดว่า spring summer autumn winter ข้อไหน เซเซอะเวนะคะ หรือเทียบตัวอักษรก็ได้ เซเซอะเวนะคะ เซเซอะเวมีข้อมีมีอยู่หนึ่งข้อที่ขึ้นต้นด้วยเซเซสองรอบอ่ะ ใครเสร็จข้อสิบเจ็ดกดสิบเจ็ดค่ะ กดหมายเลขสิบเจ็ด หนึ่งคนละ สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะหกนะคะ อ่ะสิบแปดนะคะ What is the hottest season in the year นะคะ ฤดูอะไรที่อากาศร้อนที่สุดก็คือ summer ถูกไหม summer คือฤดูร้อนครูฝ้ายสอนไปแล้ว เซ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  summer คือข้อไหน เซเซ summer มีข้อหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยเซอะ เซเซ summer ต่อไปข้อสิบเก้า How many months in a year หนึ่งกี่เดือนหนึ่งปีมีกี่หนึ่งปีมีกี่เดือนหนึ่งปีก็ต้องมีสิบสองเดือนสิบสองเดือน twelve เทเว twelve ข้อไหนเทเว twelve ขึ้นต้นด้วยเทตัวต่อไปเวเทเว twelve ต่อไปเรามาเรียงลำดับเดือนดีกว่า Which month is missing เดือนไหนหายไปเรามาดูนะคะ April เมษายน พฤษภาก็คือ May เมเม May ทีนี้ตัวเมเมมันมีสองข้อใช่ปะขึ้นต้นด้วยเม ลงท้ายด้วยเยข้อไหน ขึ้นต้นด้วยเม ลงท้ายด้วยเย เม ลงท้ายด้วยเย ต่อไปข้อยี่สิบเอ็ดนะคะ คนนี้เขาเตี้ย เตี้ยภาษาอังกฤษคือ short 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 เชเช short เชเชก็คือ ขึ้นต้นด้วยตัว sh จะออกเสียงชอช้างเนาะเช เช short sh คือชอช้าง short ต่อไปยี่สิบสองช้างตัวใหญ่ใหญ่ภาษาอังกฤษคือ big เบเบ big มีข้อเดียวแหละง่ายมากเบเบอะเบเบ big ต่อไปข้อยี่สิบสาม is she old เขาผู้หญิงคนนี้แก่จริงไหม เราต้องตอบ yes ใช่ไหม yes มีอยู่สองข้อ นักเรียนเทียบคำตัวที่สอง ว่าตัวไหนเทียบคำเหมือนคำประโยคคำถามมั่งคือข้อนั้นแหละเอาหนึ่งหรือสองเทียบเหมือนตัวที่ครูฝ้ายคลุมสีดำอยู่ เจอยัง Yes she is เห็นตัวที่ครูฝ้ายคลุมสีดำไหมแล้วหนูมาดูช้อยหนึ่งหรือสองที่มันเขียนเหมือนกับตัวคำถามอ่ะ อ่าหนูกากบาทเพียงหนึ่งข้อนะคะ อ่ายี่สิบสามนะ ต่อไปยี่สิบสี่คนนี้นะคะ จุดๆๆคนนี้ fat นะคะ Is she fat ดูตัวสุดท้ายนะ ดูตัวสุดท้ายตัวไหน Is he fat เทียบคำ ถ้าเทียบคำมันจะมี he สองข้อก็คือข้อสามกับข้อสี่แต่ทีนี้มาดูตัวหลังสุด ตัวหลังสุดตัวไหนที่ขึ้นต้นว่า fat สามหรือสี่ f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 at สามหรือสี่ดูนะคะแล้วกาค่ะ Is he fat? No, he อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง Is he thin? Is he thin ขึ้นต้นด้วยเถอะเถอะ thin เขาผอมใช่ไหม เขาบอก no he isn't ไม่ เขาไม่ได้ผอม ข้อไหนคือเถอะเถอะ thin ระหว่างสามหรือสี่เถอะเถอะขึ้นต้นด้วยเถอะเถอะอะ ต่อไปเขียนเลือกเขียนคำศัพท์ให้ถูกต้องตอบข้อยี่สิบห้าถึงสามสิบเลือกเขียนแบบไหน เลือกเขียนในวงเล็บเอาอันแรกหรืออันที่สองเข้าใจไหม มันจะมีสองอันให้หนูเลือกก็คืออันแรกและอันที่สองลูกน้ำไม่ต้องเขียนมานะคะ ลูกน้ำครูฝ้ายกั้นไว้ให้เฉยๆว่าอันไหนคืออันหนึ่งกับอันสองห้าสิบเจ็ดครูฝ้ายเคยสอนตอนปสองแล้วห้าสิบภาษาอังกฤษคือ fifty นะคะเจ็ดคือ seven จะมี seven เหมือนกันเลยสองข้อถูกไหมแต่ข้างหน้าจะต้องหาคำว่า f if fifty f f เหมือนกันอีก ตัวที่สองจะต้องเป็น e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  เจอยัง ถ้าเจอแล้วนักเรียนเขียนภาษาอังกฤษเลยหนูเอาอันนี้หนูก็เอาอันนี้ไปเขียนในประโยคนี้ ถ้าใครเอาอันนี้หนูก็เอาไปเขียนตรงนี้ แบบนี้ไม่ต้องใส่วงเล็บ หนูก็เอาไปเขียนแบบนี้เข้าใจยัง แต่ถ้าใครเอาอันที่สองก็เอาไปเขียนอันที่สองนะคะ หาดีๆ ตัวที่สองจะเป็นตัว e e f e fif นะคะ ขึ้นต้นตัวที่สองขึ้นต้นด้วย f เหมือนกัน แต่ตัวที่สองจะต้อง e e อ่ะ เห็นยังตัวอะไร e ไม่รู้เคยสอนไปแล้ว ต่อไปแปดสิบเราจะออกเสียงว่า eighty เอเอข้อไหนขึ้นต้นด้วยเอเอนะ อันที่หนึ่งหรืออันที่สองอ่ะเขียนตัว G สวยนะ ข้อนี้เป็นตัว G สวยนะ eighty ข้อไหนนะ eighty eighty เอาอันที่หนึ่งหรืออันที่สอง eighty แปดสิบนะคะ หาเลยค่ะ เอาอันที่หนึ่งหรืออันที่สองแล้วนักเรียนก็เอามาเขียนบนเส้นนะ อันนี้ไม่ได้ให้ใส่หมายเลขนะ ให้เขียนคำศัพท์เลยนะคะ ให้เขียนบนบนเส้นปะเลยนะ เอาภาษาอังกฤษมาเขียน หนูเอาอันไหน หนูเอาอันที่หนึ่งหนูก็เอาอันที่หนึ่งไปเขียน eighty เอเอตัวไหนขึ้นต้นด้วยเอเออะแล้วก็หรือเอาที่สองก็เอาที่สองมาเขียน ตัวที่สามตัว G สวยนะ เขียนสวยๆนะคะ ถ้าในคอมมันจะเป็นแบบนี้ แต่นักเรียนต้องเขียนตัว G นะ ตัว G ตัว G ที่นักเรียนเขียนตัว G สวยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยนะคะ เขียน G สวยแบบนี้นะ ถ้าใครเอาอันนี้นะคะ เขียนสวยๆนะ อ่ะ ต่อไปหนึ่งร้อยภาษาอังกฤษก็คือ เคยสอนแล้วนะคะ one hundred โอโอข้อไหนคะโอโอ one hundred จะมีขึ้นต้นด้วยโอโออ่ะ อันนี้อันนี้คือคำที่หนึ่งเว้นวรรคเลยนะ อันนี้คือคำที่สองเขียนให้ครบคำนะคำที่หนึ่งจะยาวหน่อยนะ ใครเอาคำที่หนึ่งจะยาวมาก one hundred แปลว่าหนึ่งร้อยอันนี้คือคำที่หนึ่ง อันนี้คือคำที่สองหนูเอาคำที่เท่าไหร่ไปเขียนหนูก็เอาไปเขียนข้างบนเขียนให้ครบ
คำที่หนึ่งถึง
อ่ะ ต่อไปข้อยี่แปด How old is Tom คนนี้ชื่อทอม เขาอายุเท่าไหร่ เวลาดูเรามาดูที่เทียนเรามานับเทียน one two two สองใช่ไหม เขาอายุสองขวบ จะมีข้อหนึ่งตัว T ขึ้นต้นเหมือนกัน เถอะเถอะเหมือนกัน แต่ตัวที่สองมาฟังครูฝ้ายบอก two จะเขียนยังไง เถอะเวเวตัวที่สองออกเสียงว่าเวเวเถอะเว two นะคะ two แปลว่าสอง ตัวที่สองก็คือเวเวอ่ะ เออเวเวตัวอะไรที่คือออกเสียงว่าเวไม่รู้นะคะ เอาไปเติม หนูจะเลือกอันไหนระหว่างอันที่หนึ่งหรืออันที่สองหนูก็เอาไปเติมตรงไหน เอาไปเติมในช่องว่างตรงนี้นะคะ เอาไปเติมตรงนี้เลยที่เขาว่างๆให้ ต่อไปข้อยี่สิบเก้านะคะ Who is nine years old ใครอายุเก้าขวบไปดูชื่อ ที่ถือลูกโป่งเก้าขวบมีคนนี้คนที่สามใช่ปะคนที่สามชื่ออะไรเนี่ย K A T E หนูก็ไปเทียบคำว่าคนไหนชื่อ K A T E หนูเอาคำไปเขียน คนที่อายุเก้าขวบคือชื่อนี้ หนูก็เอาไปเขียนตรงนี้ เข้าใจยัง เลือกเลยระหว่างคำที่หนึ่งหรือคำที่สอง คนที่เขาอายุเก้าขวบ หนูเอาชื่อข้างล่างเขาไปเขียน มาเลือกในตัวเลือกเลยค่ะ เอาหนึ่งหรือสองใครเสร็จแล้วกดกดยี่สิบเก้าเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปข้อสามสิบละ ใครเสร็จแล้วกดยี่สิบเก้า หนึ่งคน หนึ่งคนละ สองคน สองคนแล้วอะสามสองคน สามคน สี่คน ห้า ห้าแล้ว ห้าแล้วอะแล้วใครอีกสองคนอะอ่ะนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะแอนนี่นะคะ คุยกัน how old is she? What is your name? นะคะ อันนี้เป็นการถามต่อเขาบอกว่า she is อ่ะ how old are you ต้องถามเกี่ยวกับอายุแน่เลยนะคะ how old อ่ะ คนนี้เขาบอกว่า she is ten years old ถามอายุ เพราะฉะนั้นหนูจะเลือกอันไหนระหว่างอันที่หนึ่ง how old is she หรืออันที่สอง what is your name เพราะฉะนั้นเทียบคำค่ะ ประโยคไหนมี old เหมือนกันก็คือประโยคนั้นแหละ อันที่หนึ่งหรืออันที่สองเอาไปเขียน มันเป็นคำยาวนะ อันที่หนึ่งคืออันนี้ อันที่สองคืออันนี้ หนูเลือกเขียนเลยค่ะ ว่าประโยคไหนหนูเลือกเลยจะเอาอันที่หนึ่งที่สองว่ามันมี old เหมือนกันอะเลือกเลย จะเอาอันที่หนึ่งยาวหน่อยนะ ใส่เครื่องหมาย question mark ด้วยนะคะ ใส่เครื่องหมายคำถามด้วยนะคะ ประโยคนี้ ประโยคที่หนึ่งถึงนี่พอนะ จะมีลูกน้ำกั้น ประโยคที่สองนะคะ อีกอันนึงก็จะถึงตรงนี้ที่มีลูกน้ำที่มีเครื่องหมาย question mark เลือกประโยคไหนก็เขียนให้ครบ ใครเสร็จแล้วกดสามสิบแล้วถ่ายรูปส่งไลน์ส่วนตัวสี่หน้าค่ะ เอ้ยอย่าเพิ่ง เขียนชื่อตรงนี้ด้วยค่ะ
หนูยังไม่เสร็จค่ะ
นี้ด้วยนะคะ ชื่อนามสกุลตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลขที่ ภาษาไทยก็ได้ค่ะ เขียนภาษาไทยชื่อจริงนามสกุล ใครเสร็จแล้วกดสามสิบแล้วก็ไป ไปส่งไลน์ส่วนตัวเลยธันวาธันวาส่งรัวๆเลยนะงานเก่าธันวาสะสองหน้าด้วย แล้วก็ เอ บี ซี ด้วยนะคะ คนอื่นใครเสร็จแล้วกดสามสิบเสร็จแล้วก็ไปส่งในไลน์ส่วนตัวค่ะครูฝ้ายจะตรวจและให้คะแนนค่ะหนูถ่ายรูปและส่งไลน์ส่วนตัวเลยนะคะ